เพียงแค่ใช้ช่วงเวลาของ ชีวิตในแต่ละวัน จะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า work from home ทำงานอยู่กับบ้าน เป็นคนสวน เป็น เชฟทำอาหารกินเอง หรือแม้แต่เป็น ครูโยคะสอนตัวเองให้ได้ exercise ออกกำลังกาย มันเป็นความรู้สึกของชีวิต ที่แวดล้อมไปด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ กับความสงบ กับการใช้ชีวิตแบบเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งแน่นอนมันเป็นช่วงเวลา ที่เรารู้สึกว่าเราได้กลับมา มีความสงบ มีความสุข อยู่กับชีวิตที่เรียบง่าย ซึ่งมันเริ่มต้นจากการ ตกผลึก เริ่มต้นจากการ ผ่อนคลาย ผ่อนพักตระหนักรู้ และที่สำคัญก็คือ การใช้ชีวิตด้วยความ สงบ ด้วยความสุข ด้วยความเยือกเย็น นี่คือศิลปะ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่าน วิกฤตของโลก หรือช่วงที่เรากำลังเผชิญกับบททดสอบอย่าง สาหัสสากรรจ์ มันคือความรู้สึกที่เราต้องกลับมารักตัวเอง เรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิต และเผชิญกับบททดสอบทั้งหมดที่เกิดขึ้น ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความเด็ดเดี่ยว และมีสติปัญญาอย่างแท้จริง